ที่อ่าเรามาคุยถึงวิชาการนะครับยัง
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ไงก็เอาพอเป็นสังเขปเล็กๆ
ค่ะ
ค่ะ
น้อยๆหยิบสมุดปากกากันมานะฮะเพื่อเป็นอ่าจะได้ไม่
จดไว้อ่า
ไม่พลาดนะฮะจำอย่าง
ค่ะ
ค่ะกันพลาดค่ะ
เดียวไม่ได้นะครับผมนะฮะ
ค่ะ
หลวงปู่บุญเนี่ยวัดกลางบางแก้วเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ดังนะครับก็เรียกอ่าแถบนครปฐมเนี่ยถือว่าท่านสุดๆแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมท่านก็ยุคเดียวกับสมเด็จสังฆราชแพรนะฮะสังฆราชแพรนี่ชม
อืม
อืม
มากนะถือว่าหลวงปู่บุญเนี่ยเป็นพระที่เก่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับและเมตตานะฮะเหรียญหล่อเจ้าสัวนะฮะที่ทำไมถึงเรียกว่าเหรียญหล่อที่ท่านทำเหรียญหล่อเจ้าสัวเนี่ย
ค่ะคือท่านดังรุ่นนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อค่ะอืม
และแพงมากนะฮะรุ่นนี้ถือว่ารุ่นแรกของท่านเนี่ยหลักแสนนะฮะสวยๆแสนขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้อยู่ที่สภาพนะอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะครับ
อืมเนื้ออะไรคะ อ๋อค่ะ
ทำไมถึงเรียกเหรียญเจ้าสัว
อ่าหนูน้อง
ค่ะ
นะฮะ
เกียวกำลังจะถามเลย
ครับเหรียญเจ้าสัวเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยแถบนครปฐมเนี่ยคนจีนจะอยู่เยอะ
ค่ะ
ค่ะใช่
อ๋อ
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะแล้วก็จะส่วนมากคนที่จะมาเช่าบูชาเนี่ยก็จะคนมีตังค์เขาเลยเรียกคนเหรียญเจ้าสัว
อ
อืม
นะคืรับผมนะฮะ
ม คนจีนสมัยก่อนมีตังค์เหมือนกับก็เลยเรียก
ล้วนจะมีระดับเจ้าสัวทั้งนั้นนะถึงจะมีสิทธิ์นะฮะถึงติดปากเรียกกันมาทุกวันนี้ว่าเป็นเหรียญเจ้าสัว
อ๋อค่ะ อืม
เดี๋ยวเจ้าสัว
เอ๊ะตอนเช่าบูชาครั้งแรกก็แพงแล้วเหรอคะ
ก็ค่อนข้างแพงนะฮะ
อ
อื
นะครับ
ืม
ม
ผมนะฮะสำหรับลักษณะขององค์พระนั่งสมาธิแบบขัดเพชรนะครับ
ค่ะ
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 นะครับบนฐานบัวสองชั้นนะครับภายในซุ้มกนกหูเชื่อมนะทุกองค์ต้องเป็นหูเชื่อมนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เอ่อห่วงใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับห่วงเชื่อม
อ๋อค่ะ
จะ
นะครับ
ค่ะ
ติดกับตัวเหรียญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ฮะ ทีนี้เรามาดูตำหนิกันก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมนะฮะเราก็จะมาแยกแขนงกันไปเลยนะครับจุดที่หนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะจดด้วยนะครับผมนะฮะผมอาจจะพูดไม่เก่งเท่าอาจารย์สมานเพราะอาจารย์สมานเก่งจริงครับเพราะผมผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นลูกศิษย์อาจารย์สมานอีกทีนะครับ
ถึงได้เชิญอาจารย์สมานมาออกเพื่อให้ความรู้คุณผู้ชม
นะครับผม ครับผมฮะอาจารย์ผมอาจารย์ผมนะฮะ
ค่ะ
ครับจุดที่หนึ่งนะครับกีบกระหนกนะครับกีบแรกของซ้ายมือเรานะครับนะฮะนะฮะหันหน้าพระพักตร์เข้าหาเรานะฮะอ่าปลายกีบจะแตกคล้ายๆปากฉลามนะฮะ
อืมค่ะ
อันเนี้ยต้องสังเกตให้ดีต้องคมนะครับนะฮะต้องเป็นสันคมขึ้นมาครับถ้ามนมนไปเนี่ยคือถอดถอดพิมพ์แน่นอน
อืม
นะครับผมอันนี้ต้องต้องสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับ
ต้องเป็นสันขึ้นมานะคะ
ครับเป็นคล้ายปากฉลามนะครับ
ค่ะ
นะฮะปากฉลามหรือปากคล้ายชูริโพอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
นะฮะอันนี้สังเกตจุดแรกเลยนะครับนะครับทีนี้มาดูจุดที่สองกันนะครับคุณผู้ชมนะฮะเส้นซุ้มด้านซ้ายมือของเราอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตรงมุมขยักนะฮะอ่านะฮะนะครับตรงมุมขยักเส้นซุ้มด้านในนะครับ
เส้นในนะคะ
ครับจะขาดเพราะช่วงที่ขาดเนี่ยจะงอเข้าไปข้างในนะฮะ
ค่ะ หาตัวองค์พระ
ฮะจะโค้งงอเข้าไปข้างในนะฮะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ต้องคมเหมือนกันนะครับนะครับเหรียญถอดมาจะค่อนเกินแล้วก็แทบจะไม่ติด
อืม
อันนี้ต้องดูจุดนี้นะต้องคมเป็นเส้นเหมือนกันฮะเป็นเส้นโค้งเข้าไปเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมนะฮะจดทันไหมครับนะฮะทีนี้มาดูจุดที่สามนะครับนะครับทีนี้ก็มาพูดถึงกีบกระหนกอีกนะฮะกีบกระหนกด้านซ้ายมือนะครับอัน อันที่ห้านะครับ เรานับจากองค์อ่ากีบอันบนนะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็วนลงมานะฮะ
ค่ะ
จากซ้ายมือลงมาเลยนะครับ อันที่ห้าเนี่ยนะครับ นะครับ ตรงมุมขยักของเส้นซุ้มนะครับ ปลายปลายปลายของเขาจะตวัดออกมาไม่ติดกับซุ้มนะครับนะครับ จะโค้งก่อนถึงถึงขอบเหรียญนะฮะ
อืมค่ะ
นะฮะนะครับผม ของเก๊นี่จะติดนะฮะ อันนี้จะโค้งนะฮะ อันนี้แล้วต้องต้องดูต้องดูของอ่าปลายกระหนกที่ผมเน้นเรื่องปลายกระหนกเพราะว่ากระหนกเนี่ยต้องคมชัดนะฮะ
อืมค่ะ
ปลายต้องแหลมและคมชัด
ถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่คมชัดนี่ถือว่าถอดบล็อกออกมา
ถอดมาถอดมาใช่นะครับนะฮะ
ค่ะ
<coughs> ขออภัยครับนะครับ ทีนี้มาจุดที่สี่นะครับ เส้นซุ้มด้านในล่างสุดนะครับ
ค่ะ
นะครับผมนะฮะมีเส้นแตกวิ่งชนกีบกระหนกนะฮะ
ค่ะ
นะครับ เส้นตรงนี้สำคัญนะครับคุณผู้ชมนะฮะของเก๊นี่ถอดไม่ติดนะฮะของปลอมนี่ถอดไงก็ไม่ติดติดก็เบลอร์นะฮะแล้วก็จะไม่คมนะครับ
อืม ค่ะ
ของแท้ต้องคมเป็นเส้นยาวลงมาเลยนะครับ เป็นเส้นค่อนข้างคมนะครับ ยาวนะฮะนะฮะอันนี้เส้นนี้คุณผู้ชมต้องดูนะฮะต้องคมนะครับ เป็นเส้นขนานคู่นะฮะนะครับ เห็นไหมครับนะฮะนะครับผมทีนี้มาดูพูดถึงจุดที่ห้าก็หูห่วงเชื่อม
ค่ะ
อันนี้ต้องเชื่อมทุกทุกอ่าทุกเหรียญนะครับนะครับ
ย้ำเลยนะคะว่าทุกเหรียญนะคะ
ฮะ เป็นเหรียญหล่อออกมาแล้วก็มาเชื่อมนะครับ
ค่ะ
นะครับ จะเป็นห่วงขวางนะฮะ
อืมค่ะ
นะครับผมสังเกตจุดนี้นะฮะถ้าของถอดมาเขาก็จะถอดโดยที่ว่าอ่ามาเชื่อมเหมือนกันแต่เชื่อมแต่ลักษณะก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ
แต่ อาจจะดูแปลกๆกว่าเดิมนิดนึงค่ะ
ครับผมนะฮะทีนี้มาดูจุดที่หกนะครับ
ค่ะ
นะครับ ผมจดทันไหมครับ เส้นซุ้มคู่ด้านบนนะครับนะฮะอันนี้ขวามือของเรานะครับ
ค่ะ
เส้นในปลายซุ้มนะฮะเห็นไหมครับ เส้นในปลายซุ้มนะครับ เกือบจะถึงยอดแหลมนะครับปลายจะแตกนะครับ เป็นสองเส้น
ค่ะ
นะครับ ส่วนด้านนอกมุมนะจะขยักเป็นเส้นเดียวกันนะฮะพอแตกสองเส้นแล้วก็เส้นด้านนอกเนี่ยจะเป็นเส้นเดียวกัน
อืม
แต่เหมือนด้านในเนี่ยแตกแยกออกมานะฮะ
อืมค่ะ
เส้นนี้ต้องคมนะครับ คือต้องเน้นเรื่องคมอย่างเดียวนะฮะของถอดมีนะครับ แต่เบลอร์ แล้วจะตื้นนะครับร่องกลางนี่จะลึกหน่อยนะฮะจะถ้าส่องกล้องแล้วจะเห็นว่าเป็นรอยลึกไปเลยนะครับนะฮะของปลอมนี่ตื้น
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
มีทุกองค์นะครับนะฮะเพราะว่าเกิดจากเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ
อืม
นะครับผมนะครับทีนี้มาดูจุดที่เจ็ด
ค่ะ
พระพักตร์เอาใบหน้าเลยดีกว่านะครับใบหน้านะฮะพักกันขวานะครับ
ค่ะ
ก็คือคิ้วนะฮะ
พระกันอ่าค่ะ <laughs> กำลังจะถาม
คิ้วนะฮะคิ้วข้างขวานะครับ จะลอยห่างนะครับ ท่านมองแล้วเหมือนท่านยักคิ้วข้างขวา
ค่ะ
อืม
นะครับ แต่เป็นด้านซ้ายขององค์พระนะและด้านขวาคือที่เรา
ค่ะ
ด้านขวาเรา
เราดู ด้านขวาเรานะครับ
ขวามือของคุณผู้ชมนะคะ
จะสูงกว่านั่นเองนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ก็เหมือนท่านจะยักคิ้วนะฮะ
อ
คือระดับคิ้วจะไม่เท่ากัน
ืม
ใช่ครับ อันนี้จะสูงนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ผมนะอันนี้ต้องต้องต้องสังเกตนะครับนะฮะ นะครับผม ครับวัดดูจุดที่แปดนะครับ ขอบของอังสะนะครับคืออังสาคือไหล่ครับ
ค่ะ
นะฮะ ซ้ายขององค์พระนะครับ นะครับ คือขวามือเรานะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นขอบนูนขอบนี้ก็จะเป็นสันนะฮะ ของปลอมมีนะครับแต่ว่าตื้น
อื
นะฮะมีครับ
อืม
ม
ของปลอมมีนะครับจะวิ่งโค้งเป็นรวมเป็นขอบนะครับขององค์พระนะฮะอันนี้ของปลอมมีนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
จะไม่คมขนาดนี้ สังเกตโดยรวมต้องคมนะฮะ นะครับผม แล้วก็จุด ที่อีกจุดจุดที่เก้านะครับอ่าผมไม่ได้บอกพี่สนไปนะครับแต่จุดที่เก้าคือใบหูทั้งสองข้าง
ค่ะ
นะครับ ข้างซ้ายของหน้าเรานะฮะจะไม่ติดองค์พระนะครับจะไม่ติดใบหน้านะฮะ
ค่ะ
จะลอยห่างนะครับ ส่วนข้างขวาจะยกสูงกว่าข้างซ้ายนะครับและก็จะติดกา
อืมค่ะ
ใบหน้าพระข้างขวานะฮะจะติดนะครับ อันนี้จะเห็นได้ชัดนะฮะนะครับใบหูนะฮะและสองข้างข้างขวานี่จะสูงกว่านะครับ
ค่ะ
นะครับผมนะฮะ อันนี้จุดสำคัญนะครับก็ต้องดูต้องดูโดยโดยรวมๆนะฮะ นะครับผม ดูความคมและดูใบหน้านะฮะ <coughs> อันนี้ถือว่าพระ หลักราคาหลักแสนเนี่ยต้องพิจารณาดูให้ดี
อืมค่ะ
ถ้าทางที่ดีนะครับถ้า ไม่แน่ใจเดินทางมาหาอาจารย์สมาน
ค่ะ
คลองสาม
อื
อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะท่านให้ความรู้แน่นอน
มค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผม
เพราะว่าถ้าเทียบถือว่าพระมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะคะ
มูลค่าเพื่อสูงฮะถ้าเขามาปล่อยราคา สองหมื่น สามหมื่น อ่ะ อ่าเตรียมใจได้เลยครับ
ค่ะ
โดนเก๊แน่นอนสโลดีดังนะฮะเพราะ
อ่า ค่ะอย่าเพิ่ง
อืม
ราคามันก็พลาดแล้วนะ
ใจร้อนนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ราคามันก็ไม่ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
นะครับผมนะฮะ
คุณผู้ชมสังเกตจากราคาก่อนเลยถ้า
ใช่
ครับ
ต่ำกว่าเหมือนกับค่อนเป็นเกณฑ์มาตรฐานเยอะ
ต่ำ
นะฮะ
เนี่ย
กว่าเยอะนี่น่ากลัวนะคะ
ให้คิดไว้ก่อนว่าน่าจะเก๊นะคะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะนะดูโดยโดยรวมขององค์พระทุกองค์นะฮะจะคมนะฮะของมีสามองค์นะฮะนะฮะ
ค่ะ
จะคมชัดกลีบบัวเนี่ยจะคมชัดนะครับ นะครับ
อืมค่ะ
ครับอันนี้ก็พอเป็นสังเขปนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะอ่
ค่ะ
ค่ะ
าไม่ได้มากก็น้อยสำหรับเหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นแรกของหลวงปู่บุญนะครับ
ค่ะ อืม
วัดกลางบางแก้ว
ไม่มีตำหนิด้านหลังใช่ไหมคะ
ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบ
เพราะว่าเป็นหลังเรียบอืม
นะครับถ้ามีจานนี่นะฮะส่วนมากจานนี่นะฮะ อ่าเท่าที่ผมรู้มาเลยฮะหลวงปู่บุญไม่ได้จานหลวงปู่บุญเนี่ยจะรักหลวงปู่เพิ่มมากหลวงปู่เพิ่มเป็นลูกศิษย์จะให้หลวงปู่เพิ่มเนี่ยจาน
ค่ะ
อ
อ๋อ
นะครับ
ืม
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหามาให้ให้หลวงปู่บุญจานหลวงปู่บุญก็จะให้หลวงปู่เพิ่มจาน
อื
อ๋อค่ะ
นะครับส่วนมากนะครับนะฮะ
มค่ะ
นะครับผมหลังเหรียญก็หูเหรียญก็ต้องต้องมีเชื่อมเหมือนกันจะต้องต้องมีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
ค่ะ เรียกว่าพระรุ่นนี้ก็จะมีตำหนิชี้ชัดอยู่แค่ด้านหน้าด้านหลังก็จะไม่มี
อืม
ครับผมฮะ
อ๋อค่ะ
ครับผม อันนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะ
นะครับผม
ใช่ค่ะถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมเอาไว้ศึกษา
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
ศึกษากันเอาไว้นะครับพระหลักแสนอย่างนี้เราต้องควรไต่ตองให้ได้ดีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูศึกษาเยอะๆนะครับอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็ต้องดูหนังสือที่
เชื่อถือได้
เชื่อถือได้
ค่ะ
นะครับถ้าจะให้ผมบอกเล่มไหนเชื่อถือได้เล่มไหนเชื่อถือไม่ได้
ค่ะ
ผมบอกไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าบอกได้คำเดียวก็คือตามเซียนส่องพระเชื่อถือได้
อืม
นะฮะเพราะว่า
ค่ะไม่ได้ว่าโฆษณานะคะแต่ว่า
<coughs> ใช่ครับ
ค่อนข้างคัดกรองวัตถุมงคลหรือว่า
ครับผม
ใช
พระที่มาล่งเนี่ยต้องเป็นพระแท้
ฮะ
ค่ะ
ผมค่อนข้างอาจจะดูพระไม่เก่งแต่ผม
ค่ะ
ค่ะ
ดูเซียนเก่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าเซียนคนไหนเนี่ยผมรู้ฮะ อ่าพี่คนนี้เก่งถนัดด้านนี้พี่คนนี้ถนัดถนัดด้านไหน
ถนัดพระด้านไหนเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ย
นะครับ
เอ่อ เซียนพระทุกคนไม่ได้ว่าถนัดพระทุก
<coughs> ครับผม ฮะ
จะ
ครับผม
แบบ
เขาเรียกว่าจะถนัด
ครับ
ค่ะ
กันไปคนละอย่างนะคะ
ฮะ
ค่ะซึ่งพี่กบ
อย่างอาจารย์กบ
ครับ
เนี่ยก็คือจะทราบว่า เอ่อเซียนท่านนี้ถนัด
ครับ ครับ
ค่ะ
พระผง เซียนท่านนี้ถนัดพระเหรียญ
ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะ
ก็จะให้พี่ๆพวกนี้ละค่ะช่วย
อาจจะดูพระไม่ค่อยเก่งแต่ดู
ใช่
ค่ะ
เซียนเก่งฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าคนไหนเซียนจริงพระแท้
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอย่างอาจารย์สมานพี่เกียรติทวีทรัพย์คุณแดงรามินทา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยแนวหน้าหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเป็นคุณเตี้ยปาฏิหาริย์ตัวเล็กๆก็จริงแต่กระดูกพระเก่ง่นะ
อืมค่ะ ใช ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ครับคุณสามารถนุชอ่อง
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหบรรดาเซียนเนี่ยผมก็คือจะสนิทสนมกันมากนะฮะก็เราก็จะรู้ว่าคนไหนเก่งด้านไหน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะขอความเมตตาเออพี่
ค่ะ
ช่วยดูให้หน่อย
รูปนี้ช่วยดูให้หน่อยนะฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ผมไม่ถนัดจริงๆพี่เขาบอกเออแท้ลงได้
ค่ะ ค่ะเพราะว่าถ้าอย่างเซียนพระที่ค่อนข้างเก่งเนี่ยก็คือดูจากรูปก็ได้แล้วนะคะ
อย่างเงี้ย ครับผมฮะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นนะครับก่อนที่จะลงหนังสือเนี่ยผมก็ต้องให้พี่ๆบรรดาเซียนทั้งหมดเนี่ยให้เขาดูฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กลั่นกรองกันแล้วเราค่อยถึงเอามาลงนะครับไม่ใช่ผมดูคนเดียวนะฮะ
ค่ะ
และอาจารย์สมานก็จะเป็นหลักในการ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
กลั่นกรองอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เพราะว่าอย่างส่วน
ค่ะ
ครับผม
ใหญ่พระที่ท่านนำมาลงให้ก็คือว่าเป็นพระของอาจารย์สมาน
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ที่ตรวจกรองเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะนำมาลงให้คุณผู้ชมได้เหมือนกับว่าศึกษาแล้วก็
ครับผม
ศึกษา
มี
อ่าค่ะ
วิชาการให้ดูด้วย
ไม่อยากให้หลงทางนะฮะผมพูดตรงๆฮะอยากให้ศึกษากันจริงๆได้มีพระได้ดูหนังสือแล้วก็ศึกษากันไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่านหนังสือผมอาจจะเป็นพระใหม่ด้วยพระเก่าด้วยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าหนังสือผมเนี่ยเป็นพระอ่าเป็น
หลากหลาย
หลากหลาย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยได้ขอสปอนเซอร์
ค่ะ
เพื่อนๆเพื่อนพ้องน้องพี่เพราะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เกรงใจ
ค่ะ
นะครับก็จะฟักทุนตัวเองนะฮะ
ค่ะ
นะครับว่าเล่มหนึ่งก็สองสามแสนก็อย่างที่บอกนะฮะเอา
ค่ะ